ซื้อแม็กก่อน สัตว์
มาป่ามาเล่นๆมาป่าเล่น
แป๊บนึงซื้อแม็กอยู่ ข้างบ้านนะข้างบ้านนะ
ๆจะตายแล้ว ก็ขี่ไล่ สวย ตอนนี้เดี๋ยวคุณก็มาเนี่ยเดี๋ยวคนมาแล้วเนี่ย
สวย
ตาย
พกโดนไหนวะ
ก็บ้านเต็มไปหมด
ยิงไม่ได้วะ
ก็ขี่ไล่
สวยพี่
เอาคือไปแล้ว
สวยข้างนอกอีก
แค่เด้อ
เราถอยไหมเราถอยจากตรงนี้ไหมเฮ้ย
เอา
AW
ตรงไหน
กำแพงสวย AW แตกยิแค่ สวยพี่
โอ้ยลูกกูหมดไอ้เหี้ย สวยปะ
พี่ป้าเก็บไอ้วีเอสให้หน่อยอยู่ข้างบ้าน
โจรสลัดมันเล่นหัวโจรสลัด
กูตายโอ้โหไอ้เหี้ย
พี่มันเล่นหัวโจรสลัด
พี่เจ๊ก
กี่ตัวอีกตัว
ผมเจอมันจะแตก
พี่เจระวังรูดพี่
ไปป่าข้างหน้าเลย
เล่นเลยเล่นเลย
ผมจะใส่แค่ตัวไอ้เนี่ยกับหัวที่ไหนธรรมดาก็พอละ
หัวเกไหนก็ทำได้นะครับ
สวย
ไม่ผมขอโน
หัวโจรสลัด
บางทีก็พี่เยอะไปไม่ผม
มีวีล็อกอยู่นะระวัง
ต้องแฟร์
Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from this high.
พี่ป้านี่
กูโดนแล้วโหไอ้เหี้ยโดน3-4ตัว
เราเป็น
ระเบิดระเบิดระเบิด
ใครวะ
This high.
โอ้คุณได้วีมาแล้วสวยสวยสวยพี่ป้าเข้ามาบ้านแล้วพี่เข้ามาบ้านด่วนๆเลย ซื้อแม็กก่อน แป๊บนึงซื้อแม็กอยู่ ข้างบ้านนะข้างบ้านนะ
ตายแล้ว
สวย
ตาย
โดนไหนวะ
บ้านเต็มหมด
ยิงไม่ได้วะ สวยพี่ สวยข้างนอกอีก เราถอยไหมเราถอยจากตรงนี้เฮ้ย
AW ตรงไหน
กำแพงสวย
โอ้ยลูกกูหมดไอ้เหี้ย สวยปะ
พี่ป้าเก็บไอ้ให้หน่อยข้างบ้าน
กูตายโอ้โหไอ้เหี้ย
พี่เจ๊
ตัวอีกตัว
พี่เจระวัง วีจะแตกแล้ววีจะแตก
<laughs>
เอามาลิอยู่ข้างนอกหัวจะสลัด สวยพี่เก็บหัวจะสลัด
หลังบ้าน
ตาย
หัวหมูกูยิงหัวหมูได้หัวหมูกูไปไหนวะ
โอ้โห ผมก็ตกใจวิ่งเข้ามา
สวย
หัวหมู
พี่ไม้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายโอ้โห ให้มันยิงตรงไหน
อยู่ข้างล่างนะเข้ามาแล้ว ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้ตายระเบิดเรียบร้อย
ปล่อยให้มันเถอะ
มันจะแตกมันจะแตก ตาย
ปลามีอีกปลามีอีก
ดูแลเซิร์ฟอยู่แล้วกัน
มันจะแตกมันจะแตก
ปลามันจู๊อยู่เนี่ยโอ้โห
ปลาเอาอยู่พี่ฟ้าหัวอยู่สลัด นั่น
หมดหมด
ปิดโล่ปิดโล่
เออเวียดกูเลย ไป
เอาปืนมายิงพี่เอาปืนให้โอ๊คยิง
อ๋อไม่มีใครเห็นหัวโจรสลัด มันปีนไอ้ที่อ่ะ
กูต้องดีดดิเหี้ย
คิดเลย
นอนที่ในกองของเลย
สวย
เยอะจีแต่หัวตัวไอ้เหี้ย
ติดเองไม่เอา
เก็บของมาอย่างเยอะมีแต่หัวตัวไอ้เหี้ย
เอามาดิพี่
ตาย
โอ้ย
หมดที่
ข้างบ้าน
เอามาดิ แตก
แตกหนึ่ง
เอาตามมาดิ
แตกหนึ่ง
สวยพี่ฟอน พี่ฟอนยิงหมดเลยอ่ะ สวย
เฮ้ย
ไม่รู้แม่งโคตรโหดอ่ะยศแม่งนำกูละ
มีไก่แล้วเปล่า
คอมแล้วว่ะ
โหดเหรอวะ
พี่ไปเล่นบ้านแดง
ไอ้เหี้ยนี่ยศพารากอนแล้วดูดิ
ก็ปักเนี่ย
มันจะไม่พารากอนได้ไงดูแถบดูในเซิร์ฟมีแต่โจรเกือบหมดเลย
บ้านปิงมีเหรอบ้านปิงไม่มี
เดี๋ยวกูขอพี่ขอยิงพารากอนนะ
ไปบ้าน
เฮ้ยโดนยิงจากไหนวะไอ้เหี้ยด้านหลังยิง เฮ้ยโดนยิงจากไหนเยอะแยะวะไอ้เหี้ย
ไปโพสเถอะ
โหแตกง่ายเนี่ย
ไม่ต่างอะไรจากตรงนี้หรอกพี่ เล่นโพสยังพอ